เกมนี้ พลเอกประยุทธ์ต้องได้25เสียง ทักษิณกำลังวางเป้าหมาย ต้องการได้อย่างน้อย250เสียงคือกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร แต่อย่างไรก็ตาม กึ่งหนึ่ง250เสียงทักษิณคนของทักษิณยังไงก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับการเมืองมันสลับซับซ้อนนะยอกย้อนกลอุบาย ในกล มีลวง ในลวงมีจริง ในจริง กลายเป็นลวงนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว <coughs> Vihoknew นะฮะวันนี้ มาอยู่ในรถบ้าน นะครับประเด็นที่น่าสนใจ คงหนีไม่พ้น ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมือง นะครับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ต้องยอมรับน่าจับตามองฝั่งทักษิณก็มีการประชุมด่วน นะครับขึ้นมา ที่ฮ่องกงเตรียมวางแผนเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเรียกบรรดาสสประชุมด่วน นะครับเพื่อยืนยันว่าจะมีการเปลี่ยนตัว เอา พจมานมานะหรือ จะเป็นลักษณะ นะของการเดินเกมเอา ชูอุ้งอิง ลูกของทักษิณต่อไปไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะข่าวนี้พลเอกประยุทธ์เรียกประชุมด่วนหลังจากที่คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีพลาด
ทำให้ประเทศไทยของเรานั้นมีอนาคตที่ดีงามต่อไป สิ่งที่เราพูดมาแล้วนะครับพวกเราทุกคนเข้าใจกันตรงกันแล้วอยู่คำว่า ทำแล้ว ทำอยู่และทำต่อนะครับนี่คือหัวใจของเรา ที่จะทำให้ประชาชน แล้วให้ประเทศชาติของเรามีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับไม่ใช่งานที่ง่าย แต่ก็ไม่ใช่ งานที่ยากเกินไปสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับถ้าเราร่วมมือกันก็ขอให้ทุกคนประสบความสุขความสำเร็จในอนาคตของเราอันใกล้นี้ แล้วก็ขอกำลังใจจากสื่อมวลชนจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับทั้งที่ได้ชมทางสื่อแล้วก็แล้วแต่ นะใจถึงใจอยู่แล้วนะ แล้วท่านก็คุ้นเคยกับผมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นท่านต้องรู้ว่าใจผมเป็นยังไงผมก็เป็นอย่างนั้นเป็นแบบเดิมทุกอย่างทุกประการคือ ความรักความ ห่วงใยที่ให้กับประชาชนทุกคนและผมก็สิ่งเหล่านี้ผมก็ได้คุยกันแล้วกับทุกคนในพรรคนะครับตั้งแต่หัวหน้าพรรคลงไปว่าทุกคนเราจะต้องร่วมรักสามัคคีกันในการที่จะขับเคลื่อนพรรคของเราเดินไปข้างหน้าให้เป็นพรรคที่มีคุณภาพ ให้เป็นสสที่ทุกคนมีความเชื่อมั่นนะครับทุกพื้นที่ นะครับทุกพื้นที่เราจะเป็นพรรคที่สร้าง อนาคตต่อไปให้กับคนไทยทุกคนให้ประเทศชาติของเรานะครับเราต้องทำวันนี้เพื่อวันหน้าและวันต่อๆไปนะครับขอบคุณอีกครั้งขอบคุณบรรดา ผู้ร่วมพิธีในวันนี้นะจ๊ะขอบคุณสื่อมวลชน นะเมื่อกี้ถามเข้ามาว่านายกตื่นเต้นหรือเปล่าคือเลิกตื่นเต้นไปนานแล้ว นะก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วนะก็ขอบคุณในกำลังใจทุกคนขอบคุณพี่ด้วยนะกองเชียร์เนี่ยตั้งแต่มายังไม่เลิกเลยเนี่ยนะขอบคุณมากๆนะจ๊ะข้างนอกด้วยนะข้างนอกเลยนะทุกคนแล้วกันทุกคน เราจะทำ ทุกอย่างให้ดีที่สุดขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณทุกคน ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะรักทุกคนรักทุกคนเชื่อมั่นทุกคนให้รักให้สามัคคีกันแล้วคุยกันให้ดีคุยให้รู้เรื่องนะเมื่อกี้เรียกผมเรียกเป็นประธานเลยผู้ยาวเหยียดเลยเมื่อกี้ตำแหน่งยาว ก็เลยเรียกประธานประธานกับบอย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีและก็เป็นสมาชิก นะครับของพรรครวมไทยรักษาชาติเนี่ยนะรวมไทยสร้างชาตินะก็เรียกประการประชุม นะที่พรรคเป็นครั้งแรก ในการประชุมนี้ก็คงหนีไม่พ้น เรื่องของความผิดพลาด นะครับที่คุณไตรรงค์ ไปปราศัย พาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับนั่นคือประการที่1และประการที่2นะครับคงหนีไม่พ้น เรื่องของการวางตัวผู้สมัครซึ่งตอนนี้พรรครวมไทยเนี่ย นะครับได้มีการวางตัวผู้สมัครได้ครบ71 77 จังหวัดเป็นพรรคแรก นะครับและที่สำคัญก็จะมีคน จาก ฝั่งของเพื่อไทยฝั่งเสื้อแดง แห่ย้ายจากภาคอีสานเข้ามาอยู่พรรครวมไทย ทำให้เป็นประเด็นสำคัญนะคราวนี้พี่ศรีสุวรรณจรรยา นะฮะก็ปรากฏว่าไปยื่นยุบพรรคพลเอกประยุทธ์ นะครับหลังจากที่คุณไตรรงค์สุวรรณคีรี นะฮะเข้าข่ายการกระทำความผิด ระเบียบ ของการเลือกตั้งนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคืองานนี้ พลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ ทางออกคืออะไรผมเรียนได้ไง เรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยมันไม่ใช่เวลา มาจัดเวทีปราศัยหาเสียงทราบว่าจะไปอีสานอีกแล้ว มันไม่ใช่เวลาหาเสียงมันไม่ได้ประโยชน์อะไร ยิ่งทำ คอยดูยิ่งเละ ยิ่งเปิดแผลจุดอ่อนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เกมหลัก ผู้ที่ร่างรัฐธรรมนูญวางไว้ คือวางกติกาไว้มีอยู่3อัน 1. กติกา180วันห้ามหาเสียงเลือกตั้งยกเว้นแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะ พิจารณาด้วยความเที่ยงธรรม 2. ต้องสังกัดพรรคการเมืองในกรอบ90วันหากครบวาระ การบริหารของรัฐบาลคือ วันที่23มีนาคมพุทธศักราช2566 3. หากมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร ต้องสังกัดพรรคการเมืองภายใน30วัน ทำไมอ่ะคนเขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อต้องการที่จะสกัด ธุรกิจการเมืองสกัด นักการเมืองสกัด พรรคการเมืองที่มาจากพวกโกงชาติโกงแผ่นดินให้ได้มากที่สุด มันอาจจะไม่ 100% นะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุด ตอนนี้ ถามว่า พรรครวมไทยพลาดใช่ไหม ใช่พลาดที่ไหนบ้านพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะหาเสียงยิ่งใหญ่เลย พลาดไหมพลาดอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเลยพลาด เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดไหม นะครับที่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์ไปทำการหาเสียง ก็เข้าองค์ประกอบความผิด ทางออกมีไหมแน่นี่คือสำคัญทุกคนอยากรู้ มีฮะ ทางออกคือหนึ่ง คุณไตรรงค์ลาออกไป แต่ทางออกที่สองน่าสนใจกว่า เพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะยังไม่มีกฤษฎีกาการเลือกตั้ง เพราะยังไม่มีกฤษฎีกาการเลือกตั้ง มันยังไม่เข้าสู่ช่วงของการเลือกตั้งแต่อย่างใด ข้อ2น่าสนใจ นะครับแต่ถ้าไม่ไหวคุณไตรรงค์ก็ต้องออกไปแสดงความรับผิดชอบออกไปเป็นการกระทำความผิดส่วนบุคคลไม่ได้เป็นนโยบายของพรรค ถ้าหนีข้อ2ไม่ออก นะครับส่วนเรื่องของเขต เลือกตั้ง ตอนนี้มันต้องรออะไรรอคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญว่า นะครับจะนับรวมคนต่างด้าว แรงงานต่างด้าวเข้าไปรวมกับเขตของสส ได้หรือไม่ นะต้องรอคำพิพากษาจากนั้นต้องรอวันที่7รอวันที่3มีนาคำพิพากษา นะครับแล้วต้องรอวันที่7วันที่7คือวันอะไรวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศเขตเลือกตั้งและ จะประกาศ วิธีการคิดปฏิริษี นั่นหมายความว่าหลังจากวันที่7ไประยะเวลาเท่าไหร่ไม่เกิน1สัปดาห์ก็จะสามารถระบุ บุคคลที่จะลงเขตเลือกตั้งว่าใครจะลงเขตเลือกตั้งได้ส่วนตอนนี้ ที่ไปเดินปราศัยหาเสียงโน่นนี่นั่น ทุกพรรคการเมืองอ่ะ เปิดตัวนั่นเปิดตัวนี่อ๋อคนนั้นก็เปิดตัวคนนี้ก็เปิดตัว มันยังระบุไม่ได้ว่าลงเขตไหนเพราะกกต.ไม่ได้บอกเลยมันจะมีการซอยเขตไปมากมายอยู่ นี่คือสิ่งที่ประชาชนคนไทย ควรจะทราบนะไม่ว่าคุณจะเป็นสีไหนควรจะทราบมันยังประกาศไม่ได้หรอกมันยังไม่ได้แบ่งเขตให้เรียบร้อยเลย บอกโอ้ยฉันยังตอนนี้บางเขตมีการโอ้ยแสดงตัวฉันก็จะลงแย่งกันเยอะแยะหมด นะฮะ ทำให้การขึ้นเวทีปราศัยช่วงนี้มันไม่ได้ผลแล้วหรอก นะครับ ปัจจัยสำคัญเนี่ย พลเอกประยุทธ์คะแนนนิยมมาดีเพราะอะไรไม่ใช่ตั้งเวทีปราศัยฮะ คะแนนนิยมมาดีเพราะยึดหลักชาตินิยม พอไปจัดเวทีกันนะปุ๊บก็โดนละจังหวะไม่ได้มันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาการเมืองเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา มีจังหวะ ก็จังหวะตอนนี้มันไม่ใช่เวลาหาเสียง มันเป็นจังหวะที่คุณต้องใช้อำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ และต้องเป็นผู้กำหนดสถานการณ์ อำนาจหน้าที่เป็นไรรัฐบาลก็มีหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารทุกพรรค ทุกกระทรวงทบวงกรรม แบ่งไปแต่ว่าก็ต้องบริหารโดยตรง นั่นคือประการที่หนึ่ง สองต้องใช้งบประมาณให้เป็น สามต้องช่วยเหลือประชาชนให้ได้ นี่คือเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ และผมเรียนย้ำอีกครั้งนะ ตอนนี้ผมทราบว่า จะมีคนแห่ เข้ามาพรรครวมไทยเพิ่มขึ้น การแห่เข้ามาพรรครวมไทยสร้างขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะหลักการ rebranding เริ่มมีหลักมากขึ้นไปในเรื่องของชาตินิยม รักชาติเป็นคนดี โน่นนี่นั่น ก็เลยคนก็พยายามจะเข้ามา แต่ประเด็นคืออย่างที่ผมเรียนน่ะ คนที่จะมีสิทธิ์ยุบสภามีคนเดียว ไม่ใช่คุณชวนด้วยคือพลเอกประยุทธ์ นั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจ ว่า คนเข้ามากกว่าคนออกหรือเปล่า ตอนนี้คนอีสานจะเข้าฝั่งอีสานจะเข้าแต่มันคุ้มไหมกับคนที่จะออกไป ซึ่งไม่ใช่ดูเฉพาะพลังประชารัฐนะฮะไม่ใช่ฮะไม่ใช่ดูเฉพาะพรรครวมไทยต้องไปดูพรรคพลังประชารัฐด้วย คือไปดูพรรคฝ่ายขวาทั้งหมดอะ ว่ามันคุ้มไหม ถ้าคุ้มก็ยุบ ถ้าไม่คุ้ม ก็เป็นไปตามวาระ นะเพราะเกมตอนนี้ คนกำหนดเกมเนี่ยตอนนี้คือคนพลเอกประยุทธ์ คนจะรู้หน้าไพ่ก็ต้องประชุมมันจึงมีการประชุมเกิดขึ้นต้องตกลงจะเข้าจะออกใครจะเข้าเข้าเท่าไหร่ จะออกออกเท่าไหร่ หน้าไพ่มันต้องเห็นแล้วไปดูลุงป้อมออกเท่าไหร่เข้าเท่าไหร่ หน้าไพ่ก็ต้องเห็นละ พอเห็นหน้าไพ่จึงตัดสินใจฮะตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการอะไรทราบไหมฮะ deadlock บางคนไม่รู้นะมัน deadlock อยู่ deadlock ตั้งแต่เมื่อไหร่7 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 ทำไมอ่ะเพราะกกต.จะวางการเลือกตั้งไปวันที่7 พฤษภาคมนั่นหมายความว่า ในกรอบ90 วันถ้ากำหนดวันที่7 พฤษภาคมจะไม่สามารถ เข้ามาได้อีกหลังวันที่7คือเข้ามาสังกัดพรรคการเมืองเพราะกติการะบุว่าต้องสังกัดพรรคการเมืองใน กรอบ90วัน ตอนนี้ ไอ้พวกที่ออกไม่ได้ เพราะการจะลงสมัครเลือกตั้ง คุณสมบัติจะต้องสังกัดพรรคการเมืองในกรอบ90วัน ยกเว้นพลเอกประยุทธ์จะเปลี่ยนด้วยการยุบสภาก่อน1วัน ก็จะเหลือแค่90วัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จะเอาไง นะครับ ส่วนวันเวลาบางคนบอกว่าโอ้ยวันที่7เหมาะมีนาคมวันที่15เหมาะ ผมเรียนย้ำนะฮะ ทั้งวันที่7แล้วก็วันที่15ไม่เหมาะ นะเอาหมอดูมาทำนายกันโอ้ยเป็นวันที่ดีเป็นวันมงคลเป็นวันใจมงคลโน่นนี่นั่น ลืมไปหรือเปล่า ว่าการยุบสภาเนี่ย มันเป็นการสิ้นสุด มันไม่ใช่เป็นการเริ่มต้น การทำสถิติเชิงโหราศาสตร์เนี่ย เขาทำในวันเริ่มต้นไม่ใช่วันสิ้นสุดวันเจ๊งเขาไม่ทำกัน ผีไหนมันทำกัน นะว่าไปเรื่อยไม่เข้าใจหลักยุทธศาสตร์ มันเป็นวันสิ้นสุดไม่ใช่วันเริ่มต้น และไม่ได้ส่งผลอะไร กับการเมืองในอนาคต วันที่จะส่งผลทางการเมืองในอนาคตคือวันเลือกตั้ง ถ้ากกต.กำหนดวันที่7คนที่เข้าใจสถิติไปดูได้เลยวันที่7เอาดวงชะตาของคนนั้นคนนี้มาวางโป๊ะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงรู้ทันทีใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ส่วนไอ้หมอผีหมอดูยมพบงยมพบาลบอกว่าไม่มีเลือกตั้ง ตลก นะ มันไม่มีเหตุผล ไม่มีความเป็นไปได้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเหมือน หมอดูวันที่7วันที่15ตลก นะการเริ่มต้นกับการสิ้นสุดแยกไม่ออกอ่ะมันคนละเรื่อง นะซึ่งแน่นอนนะพลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์ว่า วันดีทั้งนั้นน่ะ แต่ไม่ใช่วันที่15นั่นหมายความว่า มันก็ไม่ใช่ฮะ จะรู้วันไหน ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองคือถ้าจะยุบจริงๆอ่ะ22 1วัน ถ้ามีคนเข้ามากกว่านะ แต่ถ้ามีคนจะออกมากกว่า ก็ไม่ต้องมายุบ อ้าวบางคนก็ตั้งคำถามกับผมอ้าวแล้วจะทำไงอ่ะไอ้พวกสสภาคอีสานนี่มันจะเข้ามาไม่เห็นยากเลย ง่ายตาย ทำไงทราบไหมฮะ ก็ให้เขาหาเสียง ในนามของพรรคโดยไม่ต้องลงสมัคร ให้หาเสียง ในส่วนของปาร์ตี้ลิสต์ให้กับ พรรคเป็นสำคัญไม่เห็นยากเลย ให้ความสำคัญพรรคคุณไม่ต้องลงสสคุณก็มีหน้าที่ในการเดินหาเสียงให้ เห็นไหม ถ้าชนะขึ้นมาได้เขตนี้ขึ้นมาก็ตั้งโควต้าก็คุณเอาตำแหน่งนี้ไปนะอันนี้ผมก็ให้ตำแหน่งนี้คุณได้แค่นี้นะคุณได้แค่นี้ก็วางไปหลักเกณฑ์ไปมีงบประมาณให้ว่าไป ไม่เห็นยากเลย มันอยู่ที่การบริหารจัดการนะ องค์กร นะครับ เกมนี้ พลเอกประยุทธ์ต้องได้25เสียง ทักษิณกำลังวางเป้าหมาย ต้องการได้อย่างน้อย250เสียง คือกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร แต่อย่างไรก็ตาม กึ่งหนึ่ง250เสียงทักษิณคนของทักษิณยังไงก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับการเมืองมันสลับซับซ้อนนะยอกย้อนกลอุบาย ในกล มีลวง ในลวงมีจริง ในจริง กลายเป็นลวงนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวายการพนันมอมเมาจะปวดร้าวปานตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแก่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องกลับมารวมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงเมื่อลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย